แบบฝึกหัด สิบจุดแปด การเรียงลำดับจำนวนนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เรียงลำดับ ยี่สิบสาม แปดสิบสอง ห้าสิบเจ็ด จากน้อยไปมากนะคะ เลขโดดในหลักสิบคือ สอง มีค่า ยี่สิบ นะคะ เลขโดดในหลักสิบคือ แปด มีค่า แปดสิบ นะคะ เลขโดดในหลักสิบคือ ห้า มีค่า ห้าสิบ นะคะ จะได้ว่า ยี่สิบสาม นะคะ น้อยที่สุดและ แปดสิบสอง นะคะ มากที่สุด ต่อไปนะคะ เรียงลำดับ ยี่สิบสาม แปดสิบสอง ห้าสิบเจ็ด จากน้อยไปมาก ก็จะได้ ยี่สิบสาม นะคะ น้อยที่สุด ห้าสิบเจ็ด แล้วก็ แปดสิบสอง นะคะ ต่อไปเรียงลำดับ ห้าสิบห้า สี่สิบเก้า หกสิบสอง จากน้อยไปมากนะคะ ก็จะได้ สี่สิบเก้า ห้าสิบห้า แล้วก็ หกสิบสอง นะคะ ต่อไปนะคะ เรียงลำดับ หกสิบเจ็ด หกสิบ หกสิบเอ็ด จากมากไปน้อยนะคะ จะเห็นว่าหลักสิบเท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็พิจารณาที่หลักหน่วยนะคะ ก็จะได้ หกสิบเจ็ด หกสิบเอ็ด แล้วก็ หกสิบ นะคะ ต่อไปข้อที่สอง เรียงลำดับ เจ็ดสิบเอ็ด สี่สิบสี่ เก้าสิบ เก้าสิบหก จากมากไปน้อยนะคะ เลขโดดในหลักสิบคือ เจ็ด มีค่า เจ็ดสิบ นะคะ เลขโดดในหลักสิบคือ สี่ มีค่า สี่สิบ นะคะ เลขโดดในหลักสิบคือ เก้า มีค่า เก้าสิบ นะคะ เลขโดดในหลักสิบคือ เก้า มีค่า เก้าสิบ นะคะ ก็จะได้ สี่สิบสี่ นะคะ น้อยที่สุดแล้วก็ เก้าสิบหก นะคะ มากที่สุด พิจารณา เก้าสิบ และ เก้าสิบหก นะคะ เราก็จะได้ เก้าสิบหก มากกว่า เก้าสิบ นะคะ ต่อไปนะคะ เรียงลำดับ เจ็ดสิบเอ็ด สี่สิบสี่ เก้าสิบ เก้าสิบหก จากมากไปน้อยนะคะ เราก็จะได้ เก้าสิบหก นะคะ เก้าสิบ เจ็ดสิบเอ็ด แล้วก็ สี่สิบสี่ นะคะ ต่อไปเรียงลำดับ หกสิบห้า ห้าสิบแปด เก้าสิบสอง แปดสิบสาม จากมากไปน้อยนะคะ ก็จะได้ เก้าสิบสอง แปดสิบสาม หกสิบห้า แล้วก็ ห้าสิบแปด นะคะ ต่อไปนะคะ เรียงลำดับ สี่สิบห้า สี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ห้าสิบสาม จากน้อยไปมากนะคะ แล้วก็จะได้ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ต่อไป สี่สิบห้า กับ สี่สิบเจ็ด นะคะ หลักสิบเท่ากันนะคะ เพราะนั้นก็พิจารณาที่หลักหน่วยนะคะ ก็จะได้ สี่สิบห้า สี่สิบเจ็ด แล้วก็ ห้าสิบสาม ต่อไปนะคะ เรียงลำดับจำนวนไอศกรีมนะคะ สีแดง ห้าสิบห้า แท่ง สีเหลือง ยี่สิบเก้า แท่ง สีเขียว ยี่สิบเอ็ด แท่ง สีส้ม สิบสอง แท่ง สีม่วง ห้าสิบเอ็ด แท่งนะคะ เรียงลำดับจำนวนไอศกรีมแต่ละสีจากมากไปน้อยนะคะ พิจารณาที่หลักสิบนะคะ เราก็จะได้ ห้าสิบห้า กับ ห้าสิบเอ็ด นะคะ ที่มีหลักสิบเท่ากันนะคะ เพราะนั้นเราก็พิจารณาที่หลักหน่วยนะคะ ห้า มากกว่า หนึ่ง นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ ห้าสิบห้า แล้วก็ ห้าสิบเอ็ด นะคะ ต่อไป ยี่สิบเก้า กับ ยี่สิบเอ็ด นะคะ หลักสิบเท่ากันนะคะ เพราะนั้นเราก็พิจารณาที่หลักหน่วยนะคะ เก้า มากกว่า หนึ่ง นะคะ เพราะนั้นจำนวนต่อไปก็จะเป็น ยี่สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ สิบสอง นะคะ เรียงลำดับจำนวนไอศกรีมแต่ละสีจากน้อยไปมากก็จะได้ สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเก้า ห้าสิบเอ็ด แล้วก็ ห้าสิบห้า นะคะ ต่อไปข้อที่ สี่ นะคะ เขียนตัวเลขแสดงจำนวน สอง หลัก ห้า จำนวนลงในช่องว่างนะคะ เรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อยนะคะ เราก็จะยกตัวอย่างคำตอบเป็น เจ็ดสิบเจ็ด หกสิบสอง ห้าสิบสี่ สี่สิบสาม แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ต่อไปเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมากนะคะ เราก็จะยกตัวอย่างเป็น สิบสอง สามสิบสาม สี่สิบห้า ห้าสิบเก้า หกสิบสอง นะคะ